อันนี้คือพิธีถวายสังฆทานนะครับ อุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นถวายสังฆทานพระประจำวันเกิด ในสังฆทานก็จะมีผ้าไตรยา ขั้นตอนต่อมาคือการบูชาธูปเทียนตัดเคราะห์เสริมบารมีครับ ชุดละ100 บาท ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการเติมน้ำมันตะเกียงครับ เติมพระประจำตามประจำวันเกิด อันนี้ก็คือติดพระป่าปีนักษัตร 12 ราศีครับ ตามปีเกิดของเราเลย เกิดปีอะไร ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสง 12 นักษัตรจะติดตามไปเลย ตามกำลังศรัทธาเท่าไหร่ ไม่ได้กำหนดปัจจัยไว้เลยนะ นี่ก็คือจุดธูปจุดเทียนบูชาพระ หน้าพระปางเปิดโลก ชื่อเต็มๆเขาเนาะก็มีชื่อพระสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลกเนาะก็จะช่วย เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบุญ เปิดบารมี พระที่กำลังขอพรอยู่คือ พระสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลก ก็จะช่วยในด้านเปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบุญบารมี เปิดวาสนา ให้ญาติโยมที่มาทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมบารมี ครับ พวงมาลัยเราก็จะแขวนไว้ด้านข้าง นี่ก็ทำบุญถวายสังฆทาน ในสังฆทานก็มีผ้าไตร แล้วก็มีผ้าประจำวันเกิด แล้วก็บริวาร ก็มียา เทียนจำนำพรรษา แล้วแต่ญาติโยมศรัทธา จะมีซองให้ใส่ แล้วก็มีหน้าซองว่า ข้าพเจ้าอุทิศให้ใครเจ้ากรรมนายเวรบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็อันนี้คือให้อาหารปลาบริเวณรอบโบสถ์เรือสุพรรณหงส์ จะมีน้ำอยู่รอบโบสถ์เลย อาหารปลาถุงอาหารปลามีจำหน่ายถุงละ10 บาท